Suthichai Live ครับ นาฬิกาหรู 22 เรือน ที่รองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร เรืองสุวรรณ บอกกับปปช.ว่า ยืมมาจากเพื่อน คนเดียว และ เพื่อนคนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว บอกว่าบัดนี้ได้ส่งรายละเอียดทั้งหมดให้กับปปช.พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ บอกกับนักข่าววันก่อนครับว่า ไม่มีอะไรแล้ว เป็นเรื่องของปปช.ตนได้ชี้แจงจบแล้วต้องให้ปปช.ว่ากันไป ในคำแถลงของปปช.วันนั้นเนี่ยก็บอกครับว่า ยังจะต้องสอบต่อบอกว่าปปช.มีมติให้ตรวจสอบการถือครองนาฬิกาหรูของพลเอกประวิตรต่อเนื่องจากยังขาดรายละเอียด โดยเฉพาะ หมายเลขเครื่องหรือที่เรียกว่า serial numbers ว่า ต้องต่อเนื่องกันจากนี้ไป ฉะนั้นก็แปลว่า เรื่องนี้ณจุดนี้สรุปว่าปปช.รับเรื่องนี้ไว้ปปช.เชื่อหรือไม่ไม่ทราบ แต่ว่า ถ้าพูดเช่นนี้ก็แปลว่าพลเอกประวิตรและปปช.ที่ไม่ได้มีคำถามเพิ่มเติมจากเรื่องนี้คาดหวังว่าประชาชนจะเชื่อนะครับ ถ้าประชาชน ดูเรื่องนี้แล้วเชื่อ ประชาชนก็มีปัญหา ถ้าประชาชนฟังเหตุผลนี้แล้วไม่เชื่อ ก็มีคำถาม และก็แน่นอนครับก็ต้องมีปัญหา เพราะว่านักข่าวถามพลเอกประวิตรว่ายืนยันว่านาฬิกาเป็นของเพื่อนใช่หรือไม่เพราะว่านักข่าวก็อยากจะฟังคำตอบชัดๆไม่อยากจะตีความเองเพราะเรื่องนี้ถ้าหากตีความเองนี่ก็อาจจะถูกมองว่ามีวาระซ่อนเร้นอะไรหรือไม่ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวข้องอะไรกับวาระของใครทั้งสิ้นเป็นเรื่องของข้อเท็จจริง ฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งครับที่นักข่าวประชาชนจะต้องขอคำอธิบายที่ชัดเจนเพื่อจะได้เข้าใจเรื่องนี้ครับ ไม่จำเป็นจะต้องมองอะไรในแง่ร้ายเพียงแต่ต้องการว่าตกลงจริงๆมันเป็นอย่างไรครับท่าน นักข่าวถามว่าตกลง เป็นของเพื่อนใช่หรือไม่ทั้งหมด22เรือนนะครับ เป็นเพื่อน ใช่หรือไม่บอกเป็นของเพื่อน พลเอกประวิตรบอกก็จบแล้ว แหวนนี่ก็เป็นของคุณพ่อ ก็จบแล้วสำหรับพลเอกประวิตรนี่จบแล้วบอกว่าเรื่องนี้ได้รายงานไปปปช.สำหรับตัวเองนั้นจบแล้ว แต่สำหรับประชาชนไม่จบสิครับ เพราะว่า มันยังไม่รู้นี่ว่า ตกลงปปช.เนี่ยเขาจะยืนยันไหมว่า นาฬิกาทั้ง22เรือนนี้เป็นของเพื่อน ของคุณประวิตรจริงและเป็นเพื่อนคนเดียว และเพื่อนนั้นเสียชีวิตไปแล้ว เพราะถ้าเราเชื่อตามนี้เนี่ยเราจะต้องถามต่ออีกเยอะเลยนะครับว่า มันคืออะไรเพื่อนเป็นใครชื่ออะไรตายจริงหรือไม่แล้วทำไมเพื่อนคนเดียวให้ยืมถึง22เรือนและ22เรือนนี้มีหมายเลขอย่างไรคนขายเขาบอกหรือไม่ว่าซื้อ ที่ไหนซื้อเมื่อไหร่ซื้อราคาเท่าไหร่กันแน่แล้วเมื่อเพื่อนคนนี้เสียชีวิตแล้วเนี่ยก็ย่อมแปลว่าจะต้องมีบันทึกในมรดกใช่ไหมครับเป็นทรัพย์สินของเพื่อนคนนี้หลังจากเพื่อนเสียชีวิตแล้วคนที่มาจัดการมรดกนั้นๆเนี่ยได้จัดการกับนาฬิกา22เรือนนี้อย่างไร และตอนที่พลเอกประวิตรทราบว่าเพื่อนคนนี้เสียชีวิตเนี่ยได้ทำอย่างไรกับนาฬิกาทั้ง22เรือนนี้ เพราะว่าก็คงจะไม่ได้ทำอะไรก่อนที่จะมีการรายงานข่าวว่า ท่านมีนาฬิกาสวยๆงามๆใส่อยู่ตลอดเวลา จึงมีการบอกว่าเป็นของเพื่อน นักข่าวก็ถามต่อในเรื่องนี้ว่าที่ผ่านมาความรู้สึกในใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างไร พลเอกประวิตรตอบว่าไม่เป็นอย่างไรเป็นเรื่องของความจริงมีแต่พวกคุณขุดคุย ไม่มีอะไรพวกคุณหมายถึงนักข่าวนะครับ ความจริงไม่ใช่ขุดคุยอะไรมากมายเลยครับ เพียงแต่ตั้งคำถามขอคำตอบเท่านั้นเองซึ่งหน้าที่ของปปช.ก็จะต้องตอบเรื่องนี้ให้กระจ่างชัด มิฉะนั้นจะเกิดคำถามมากเลยครับว่าประสิทธิภาพของปปช.ในการตรวจสอบโดยเฉพาะผู้ที่มีตำแหน่งสูงนั้นเนี่ยปปช.สามารถทำหน้าที่ได้อย่างคล่องแคล่วไหม ทำหน้าที่ได้อย่างมีประเด็นปัญหาอะไรหรือไม่ ทำหน้าที่แล้วเจออุปสรรคอะไรหรือไม่ เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบเพราะปปช.นั้นประกาศตนว่า เป็นหน่วยงานประเทศชาติที่ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเรื่องนี้ยังไม่ได้มีใครพูดถึงการทุจริตอะไรทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าใครที่เป็นนักการเมือง เป็นบุคคลสาธารณะมีหน้าที่ที่จะต้องแจ้งทรัพย์สินเท่านั้นเอง เมื่อมีคำถามว่าทรัพย์สินที่ดูเหมือนว่า รองนายกมีอยู่ในตัวนั้น อยู่ในส่วนที่แจ้งหรือไม่ และถ้าไม่มีเป็นของใครพลเอกประวิตรก็บอกว่าเป็นของเพื่อน และเพื่อนคนนี้เสียชีวิตแล้ว เขาคาดว่าคนไทยทั่วไปเชื่อใช่ไหมครับ เหตุผลนี้ เขาคิดว่าคนไทยทั่วไป ฟังดูแล้วไม่แปลกใช่ไหมครับ ว่าคุณมีเพื่อนที่มีนาฬิกาหรูขนาด22เรือนแล้วก็ยืมมาเนี่ย แล้วยืมมาพร้อมๆกันอยู่ในตัวคุณ22เรือนเลยเนี่ย น่าเชื่อใช่ไหมครับ ทำให้ประชาชนพวกเรา ได้ยินปั๊บสบายใจแล้วบอกว่า ก็มันเชื่อได้อะ ใช่ไหมครับ นี่คือประเด็นปัญหา ว่าเขามองว่าคนไทยทั่วไปนี่เวลาพูดอะไรที่มันแปลกเวลาพูดอะไรที่มัน ไม่เคยได้ยินมาก่อนเนี่ยคนไทยก็จะเชื่อเลยแล้วก็ไม่ถามอะไรทั้งสิ้นแล้วก็บอกขอบคุณที่บอก แล้วก็หายไปอย่างนั้นเลยครับ มีคนถามว่าแล้วเรื่องนี้จะจบอย่างไรทั้งหมดนี้สอบสวนมาประมาณ4เดือนแล้วนะครับ ถามว่าช้าไหมครับปปช.ก็บอกว่าก็ส่งเรื่องไปขอข้อมูลจากฝ่ายต่างๆก็รอข้อมูลต่างๆเหล่านี้อยู่ ซึ่งก็แปลกนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วก็รู้ยี่ห้อรู้ ที่มาที่ไปก็สามารถจะสอบถามได้ค่อนข้างจะรวดเร็วถ้า ส่งไปภายในอาทิตย์2อาทิตย์ก็น่าจะได้แล้วก็เรื่องของการไปถามดูว่าเพื่อนคนนี้เป็นใครชื่ออะไรเป็นทรัพย์สินของเขาหรือไม่ก็ไม่น่าจะยากเช่นกันครับควรจะทำอะไรได้ง่ายๆที่จะบอกกล่าวกับประชาชนได้ว่าเรื่องนี้จริงๆตกลงมันเป็นอะไรกันแน่มีอะไรที่ลำบากใจหรืออย่างไร ผมก็เห็น คลิปที่ เจ้าพนักงานตัวแทนของปปช.ตอบคำถามนักข่าวนะครับ ดูสีหน้าท่าทางถ้าเราเป็นประชาชนที่ใช้ความคิดหน่อย ดูอย่างคนมีความรู้ความเข้าใจหน่อย ก็จะรู้แล้วครับว่า สีหน้ารอยยิ้ม เสียงฮึฮึในลำคอต่างๆเนี่ย มันน่าจะบอกอะไรบางอย่าง ทำให้ผมคิดถึงศรีธนญชัย ศรีธนญชัยนี่เก่งมากครับเรื่องที่จะหาเหตุหาผลมาเพื่อที่จะอ้างถึงการกระทำหรือแนวคิดของตัวเอง ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่ ไม่สำคัญ ศรีธนญชัยมีวิธีอธิบายก็แล้วกัน ทีนี้มันไม่ใช่ศรีธนญชัยนี่ครับ นี่เป็นระดับผู้บริหารประเทศ ที่ ถ้าพูดแล้ว น่าจะต้องคิดก่อนว่าพูดอย่างนี้ คนทั่วไปเขาจะเชื่อไหม แล้วถ้าเขาไม่เชื่อเราจะทำอย่างไร ความน่าเชื่อถือเราจะได้รับผลกระทบหรือไม่ แล้วถ้า คนไม่เชื่อแล้วคน หัวเราะ แล้วคนบอกว่ามีคำถามตามมาอีกเยอะเนี่ยเราจะต้องตอบเขาอย่างไร นี่ครับ นี่เป็นสิ่งที่ทำให้ผมเชื่อว่าในฐานะเป็น ชาวบ้านเป็นประชาชนคนหนึ่ง ไม่ได้มีความรู้เรื่องสืบเสาะเจาะหาข้อมูล ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับนาฬิกาหรูรายใดทั้งสิ้น เพราะว่านาฬิกาแต่ละเรือนที่เราเห็นนั้นมันแพงเกินกว่าที่ประชาชนทั่วไปพึงจะเข้าใจได้พึงจะสามารถหามาใส่ได้หรือชื่อเสียงเรียงนามของนาฬิกาเหล่านี้ก็สร้างความตกตื่นให้กับ ชาวบ้านทั่วไปได้เช่นกันว่ามันจะแพงได้ถึงขนาดนั้นหรือ แต่มีคนบอกผมครับว่านักการเมืองเนี่ยชอบอวดนาฬิกากันครับ ชอบโชว์ว่านี่รุ่นนี้รุ่นนั้นราคาเท่านั้นเท่านี้ถือเป็น สัญลักษณ์ของสถานภาพของนักการเมืองของนักธุรกิจทีเดียวนะครับสังคมไทย ถ้าคุณใส่นาฬิกาที่แพงที่เป็นยี่ห้อดังๆอยู่เนี่ย คุณมีสถานะพิเศษจริงๆฉะนั้นก็ไม่น่าแปลกใจ ที่จะกลายเป็น สิ่งที่ทุกคนแสวงหา การแสวงหานั้นถ้าทำด้วยตัวเองหยาดเหงื่อแรงงานตัวเอง ก็น่าจะ พอเข้าใจได้เพราะความชอบส่วนตัวคุณไปห้ามใครไม่ได้ แต่ในกรณีบอกว่ายืมเพื่อนมาและยืมเพื่อนถึง24เรือนนี่แสดงว่าต้องชอบนาฬิกาแพงมาก แต่ว่า ถ้าแพงขนาดนั้นเนี่ยก็ในฐานะที่อยู่ในฐานะที่ บริหารประเทศด้วยก็ต้องคิดพอสมควรแล้วครับว่าเอ๊ะ ตกลงถ้าเรา ถูกถามว่านาฬิกาเหล่านั้นมาอย่างไรเป็นของเราหรือไม่ แล้วถ้าไม่ใช่ของเราเราจะบอกว่ายืมเพื่อนเนี่ยเราจะตอบได้เต็มปากเต็มคำไหมเนี่ยก็เป็น สิ่งที่ประชาชนอย่างผมอยากจะรู้พอสมควร คำถามอย่างที่คุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลอดีตรัฐมนตรีคลังเขียนใน Facebook ผมก็ว่าน่าสนใจ ตั้งหลายคำถามเลยครับคล้ายๆกับที่ผมคิด อยู่ใน ใจอยู่เหมือนกันว่า ถ้าปปช.ได้รับคำตอบอย่างนี้ว่าเป็น22เรือนจากเพื่อนคนเดียวกันแล้วเสียชีวิตแล้วเนี่ย มีคำถามที่คาใจอยู่แน่นอน เช่นว่าปปช.เนี่ย ทำยังไงกับนาฬิกา22เรือนนี้ ตอนนี้อยู่ที่ใคร แล้วถ้าเป็นประเด็นอยู่เนี่ยอย่างที่ คุณธีรชัยถามว่าคุณปปช.นี้อายัดหรือยัง แล้วถ้าอายัดหรือยังไม่อายัดเนี่ย ได้สอบถามไปที่ผู้จัดการมรดกของเจ้าของนาฬิกานี้ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนี่ ว่า ตกลงมันอยู่ใน รายชื่อทรัพย์สินหรือมรดกของผู้เสียชีวิตหรือเปล่า แน่นอนเราต้องคิดมันเป็นเรื่องสามัญสำนึกมันไม่ใช่เรื่องลึกลี้ลับมหัศจรรย์ต้องมีความเชี่ยวชาญพิเศษใดๆเพราะว่าคุณจะตามหาต้นตอของนาฬิกา22เรือนนี้ก็ต้องไปถามคนที่เขาบริหารมรดกว่ามันอยู่ไหม แล้ว22เรือนนี้ขณะนี้ปปช.ไปทำอะไรกับ มันหรือเปล่า ปปช.ถาม ทายาทผู้ตายหรือเปล่า ก็คงจะต้องไปสอบถามเพราะว่าคำถามนี้ประชาชนก็เริ่มถามสิครับว่าตกลงมันอยู่ที่ไหนครับ และก็ญาติผู้ตายนี้ทราบไหมครับว่า22เรือนนี้มีจริงหรือเปล่าและก็ให้ท่านรองนายกยืมไปจริงหรือไม่ และมีคำถามอีกว่า ถ้าเรียกทายาทของผู้ตายมายืนยัน แล้วเนี่ยใช่หรือไม่อย่างไรเนี่ยจะบันทึกในคำสอบสวนหรือไม่ คุณธีรชัยถามต่อเหมือนกับที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะรู้ครับว่า และพลเอกประวิตรได้นำนาฬิกาเหล่านี้มาคืนให้กับคนตายหรือทายาทคนตายหรืออย่างเมื่อไหร่คือมันอยู่ที่ไหนอะตอนนี้ ถ้าหากผมเป็น พลเอกประวิตรผมก็จะวางให้ดูเลย22เรือนเลยวันเนี้ยผมยืมจากเพื่อน แล้วก็จะเรียกญาติ ของผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ย ญาติของเพื่อนนั่นแหละมันนั่งแล้วบอกว่านี่ไง ญาติคนนี้ยืนยันว่าผมเนี่ยได้ยืมจากนายคนนี้ นายคนนี้ ชื่ออะไรนี่ยังไม่มีใครบอกเลยนะครับ ฉะนั้นถ้ามีชื่อ เสียงเรียงนามเนี่ย ประชาชนทั่วไปก็คงจะตรวจสอบต่อเนื่องได้ว่าเป็นอย่างนี้เอง ทายาทเป็นอย่างนี้เองแล้วก็ถ้าเชิญทายาทมายืนยัน เพราะว่าเรื่องนี้มันบริสุทธิ์นะครับท่านรองนายกประวิตรก็บอก ทำถูกต้องทุกอย่างคือยืมมาไม่ได้เป็นทรัพย์สินตัวเองฉะนั้นจึงไม่ปรากฏอยู่ในบัญชีทรัพย์สินของตัวเอง ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ถ้าปปช.ยังไม่เรียกทายาทมาปปช.ก็คงจะต้องเรียกมาแล้วล่ะครับเพื่อจะมาสอบถามว่าตกลงคืนแล้วยังครับ อีกข้อหนึ่งเนี่ย ตัวแทนจำหน่ายนาฬิกา22เรือนเนี่ย เชิญมาแล้วยังว่าหลักฐานมันอยู่ที่ไหนซื้อขายกันเมื่อไหร่ราคาเท่าไหร่ แล้วมันก็จะต้องย้อนถามต่อไปว่าแล้วเสียภาษีถูกต้องหรือไม่ใช่ไหมครับ นี่คือประเด็นคำถามเกิดขึ้นสำหรับชาวบ้านทั่วไป ที่ไม่ต้องมีความรู้ อะไรพิเศษเลย ภาษาฝรั่งเขาเรียก common sense ซึ่งถ้าหากปปช.เคารพในสติปัญญาคนไทยทั่วไปก็ต้องรู้ครับว่า คำถามเหล่านี้ต้องหาคำตอบมาให้ได้ มิฉะนั้น มันจะค้างคาความรู้สึกของประชาชนทั่วไปอย่างยิ่ง มันไม่ใช่เรื่องของการจับผิดหรอกครับ เป็นเรื่องของการที่ คนที่อาสามาทำงาน สาธารณะเนี่ย จะต้องตอบ ถ้าเป็นเอกชนเป็นเสี่ยที่ไหนแล้วก็มาโชว์นาฬิกาหรูๆใครชอบไม่ชอบนับถือไม่นับถือหมั่นไส้หรือไม่ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา แต่ถ้านาฬิกาหรูนั้นเนี่ยไปอยู่ในมือของนักการเมือง จะจากเสี่ยหรือไม่ก็ตามจะจากเพื่อนหรือไม่ก็ตามนักการเมืองต้องรู้ทันทีครับว่านี่คือสิ่งที่จะต้องรายงาน แจ้งให้ทราบว่าอยู่ในมือข้าพเจ้า เพราะว่าถ้าหากเกิดอะไรขึ้นระหว่างที่ข้าพเจ้าทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องรายได้ของข้าพเจ้าทรัพย์สินข้าพเจ้าหนี้สินของข้าพเจ้าเนี่ย มันจะต้องตอบได้ ทุกคำถาม เพราะนี่คือกติกาของสังคม ประชาธิปไตยที่มีการตรวจสอบ เพราะรัฐบาลประกาศว่าโปร่งใส ปราบปรามสิ่งที่ไม่ถูกต้องทั้งหลายแหละ จึงเป็นภาระ หน้าที่ ของคนในคณะรัฐมนตรีทุกคน ข้าราชการระดับสูงทุกคน ที่นั่งอยู่ในตำแหน่งนั้นแล้วมีตำแหน่งแห่งหนมีเงินเดือนมีสิทธิพิเศษมีความเป็น เจ้านายคนในนามของผู้กินเงินเดือนประชาชนเนี่ย จะต้องแสดงความรับผิดชอบ จะต้องแสดงความ ละเอียดอ่อนต่อความรู้สึกของประชาชน พูดง่ายๆคือจะต้องเคารพในความรู้สึกของประชาชนต่อเรื่อง ที่เขาสงสัย ไม่ใช่ข้อกล่าวหานะครับณขณะนี้ยังไม่มีใครกล่าวหาท่านรองนายกหรือใครทั้งสิ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้เพียงแต่ต้องการข้อมูล ข้อเท็จจริง เมื่อพลเอกประวิตรบอกว่าได้ส่งรายละเอียดแล้วและก็บอกว่าก็แจ้งไปอย่างนี้แหละแหวนเป็นของคุณพ่อ นาฬิกา22เรือนเป็นของเพื่อนปปช.ก็มีหน้าที่ ตามร่องรอยนี้ครับไปหาข้อมูล แหวน อะไร แหวนนี้ เป็นของคุณพ่อ และ ตอนนี้อยู่ที่ไหนถ้าหากให้ลูกใส่ ลูกได้คืนหรือไม่คืนหรือว่าใส่ทั่วไปอย่างไร ก็ถ่ายออกมาให้ประชาชนได้เห็นกระจ่าง22เรือนนี้ก็เช่นเดียวกันครับประชาชนก็ต้องการรู้ว่า เพื่อนคนนี้เป็นใคร เขาเสียชีวิตแล้ว แต่ นาฬิกานี้ยังเป็นประเด็นอยู่ ก็ต้องไปสอบถามคนที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ น่าจะต้องรู้ว่านาฬิกา 22 เรือนนี้มาจากไหนอย่างไรปปช.แน่นอนไม่ใช่สอบเฉพาะเรื่อง ว่า พลเอกประวิตร บอกว่าเป็นของเพื่อนแล้วจบ เพราะมันจะจบไม่ได้ถ้ายังไม่มีคำตอบย้อนกลับไปว่า22เรือนนั้นเป็นของเพื่อนจริงหรือไม่เพื่อนตายแล้วจริงหรือไม่แล้วนาฬิกา22เรือนนี้เพื่อนคนนี้ได้มาอย่างไร เป็น คำถามปกติธรรมดา ที่บัดนี้ปปช.จะต้องหาคำตอบให้ได้4 เดือนที่ผ่านมาก็ต้องถือว่าใช้เวลายาวนานพอสมควรครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าประชาชนรอได้ถ้าหากปปช.บอกว่ายังมีขั้นตอนกระบวนการที่จะต้องตรวจสอบ แต่ถ้าหากเห็นความละเอียดอ่อน ประเด็น สาธารณะเช่นนี้ ที่มีคำถามอย่างนี้ปปช.ก็น่าจะเร่งรัดได้นะครับ เพราะว่าผมก็เชื่อปปช.ก็ต้องร้อนใจ ว่าประชาชนต้องการคำตอบ ต้องการคำอธิบายต้องการคำชี้แจงเนี่ยก็น่าจะเร่งได้ แล้วนาฬิกาดังๆทั้ง22เรือนนี้ก็คงหาตัวแทนจำหน่ายไม่ยากครับ ที่จะ หาคำตอบมาว่า serial number ที่พูดถึงเนี่ย มันคืออะไร และมันมาอย่างไร มันเสีย ภาษีอย่างไร แล้วมาอยู่ที่มือของผู้ที่เป็นเพื่อน เมื่อไหร่ แต่ละเครื่อง แต่ละเรือนก็น่าจะต้องมีหมายเลขทะเบียนและวันที่ซื้อ ของ ผู้ซื้อ ราคา เพราะว่าประเด็นสำหรับ ชาวบ้านทั่วไปอย่างผมเนี่ยก็คือว่าถ้าหากนักการเมืองมีอยู่ในครอบครอง ก็น่าจะต้องแจ้ง ราคาแจ้งที่มาที่ไปแต่ถ้านักการเมืองผู้บริหารบอกว่าไม่ใช่ของฉัน เป็นของนายกนายขอ ฉันเพียงแต่ยืมมาเท่านั้นเองเนี่ย ก็ต้องไปหานายกนายขอว่าตกลงเป็นของคุณจริงนะ คุณให้ยืมจริงหรือเปล่าคุณให้ยืมกี่วัน คุณให้ยืมมีเงื่อนไขไหม คุณให้ยืมแล้ว ทำไมยืมครั้งละกี่เรือนทำไมให้ยืม22เรือนเลยหรือ ทั้งหมดเนี่ยจะต้องถามคนที่ให้ยืม เพราะว่าเขาให้ยืมนักการเมืองเขาให้ยืมคนที่มีตำแหน่งในรัฐบาลไม่ใช่ยืมเพื่อน ปกติ เมื่อเป็นเช่นนี้ คำถามไปถึงเจ้าตัว ถูกบอกว่าเสียชีวิตแล้วเนี่ย ก็คล้ายๆกับว่าเอาถ้าคนเขาเสียชีวิตแล้วก็ไม่ต้องถามต่อ สมมติว่ามีคนพูดเช่นนี้ มันไม่ใช่ครับเพราะว่าของมันยังอยู่นะครับ แล้วประเด็นจริงๆก็อาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าผู้เสียชีวิต แล้วหรือไม่เสียชีวิตอยู่ที่ว่าไอ้เจ้า22เรือนเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไร จึงกลายมา เป็น สิ่งที่ปรากฏอยู่กับ ท่านรองนายกและท่านรองนายกบอกว่าไม่ใช่ของฉัน ตกลงไม่ต้องมีเจ้าของครับ ถึงแม้เจ้าของจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตามเจ้าของที่ขณะนี้เป็นเจ้าของตามกฎหมายทายาทผู้รับมรดกก็จะต้อง เป็นเจ้าของและเจ้าของคนนั้นจะต้องตอบว่าเรื่องนี้เป็นยังไงครับ ถ้าเจ้าของคนใหม่หรือทายาทหรือผู้รับมรดกบอกว่าไม่ทราบเพราะว่าผู้ให้ยืมเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว ก็ยังต้องตอบครับว่าแล้ว22เรือนนี้มีหลักฐานอะไรอย่างไรครับมาอย่างไรไปอย่างไร เพราะนี่คือข้อเท็จจริงพื้นฐาน ที่ประชาชนคาดหวังว่าจะต้องได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ เรื่องที่จะมาบอกว่า ไปขุดคุยหรือตั้งคำถามเกินเหตุ ไม่ใช่ครับ แล้วก็ไม่มี ใครผมเชื่อว่าเป็นเจตนาทางการเมืองที่จะทำอะไรใคร เพราะตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อกล่าวหาใดๆเพียงแต่มีคำถามมีข้อสงสัย ตามที่วิญญูชนปกติ เจ้าของประเทศอย่างพวกเราพึงจะถามเท่านั้นเองครับ ฉะนั้นปปช.ต้องไม่คิดว่าคำตอบนี้ที่แถลงข่าวล่าสุดนี้ คนไทยทั่วไปจะ เคลียร์ในหัวใจจบกันไม่ใช่แน่ ความจริงยิ่งบอกอย่างนี้ปปช.ก็น่าจะทราบว่าจะยิ่งมีคำถาม ตามมาที่จะต้องหามาให้ประชาชนได้รับทราบและ ประเมิน ด้วยตัวเองว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ เชื่อหรือไม่เชื่อเป็นสิทธิส่วนตัวนะครับ บังคับกันไม่ได้ ยัดเยียดกันไม่ได้ สั่งให้เชื่อก็ไม่ได้ จะมีอำนาจแค่ไหน ใครมีอำนาจแค่ไหน ก็สั่งให้ เราเชื่อ อะไรที่เรา ไม่เชื่อไม่ได้ นี่แหละครับ คือความศักดิ์สิทธิ์ของสิทธิส่วนตัวของมนุษย์ นี่แหละครับไม่ว่าเราจะอยู่ระบอบการปกครองอะไรก็ตาม ไม่ว่าใครจะมาปกครองเราก็ตาม สิทธิพื้นฐานของการไม่เชื่อการตั้งคำถาม การที่จะรับฟัง แล้วบอกว่า ผม หรือดิฉัน ไม่เชื่อนะครับ ไม่เชื่อนะคะ ขอข้อมูลมากกว่านี้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานครับ ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องประท้วงไม่จำเป็นจะต้อง ยกป้ายอะไรทั้งสิ้นครับในสมองในจิตใจของคนไทยทั่วไปถ้าไม่เชื่อ มันก็คือ ไม่ยอมรับ และนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนผู้นำคนไหนก็ตาม ถ้าหาก เจอกับปัญหาคนไม่เชื่อ มากขึ้นมากขึ้น ศรัทธาความน่าเชื่อถือการให้โอกาส มันก็จะค่อยๆ หายไป ค่อยๆ ถูกสึกกร่อนไป แล้วมันจะสึกกร่อนเร็วขึ้น ถ้าหาก วิธีการอธิบายเหตุผลที่ให้นั้น ฟังแล้วเหมือนกับว่า ประชาชน ไม่มีสมองที่จะคิดเองได้ วันนี้เป็นเรื่องที่ ไม่หายไปเฉยๆครับ อย่านึกว่ามีข่าวอื่นมากลบแล้วก็เรื่องนี้จะหาย ตราบเท่าที่ยังไม่มีคำตอบ ตราบเท่าที่ผลการสอบสวนยังไม่สรุป ตราบเท่าที่ ยัง มีการ ค่อยๆปล่อยข้อมูลทีละชิ้นสองชิ้นโดยไม่เห็นภาพใหญ่ ผมว่ายากครับ ที่จะ เรียกความศรัทธาความไว้วางใจ กลับฟื้น คืนมาในครั้งนี้ นี่พูดในฐานะชาวบ้านประชาชนจริงๆ เรื่องนี้ เรา อ่านข่าวฟังข้ออธิบายการแถลงข่าวแล้ว เราถามตัวเองว่า เอ๊ะ บ้านเมืองนี้ พูดอย่างนี้ คาดหวังว่าประชาชนจะเชื่อได้จริงๆหรือ แล้วคนที่พูดนี่ เขาเชื่ออย่างนั้นจริงๆหรือ ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่า เราอยู่กันคนละคลื่น เราอยู่กันคนละมาตรฐานของสังคมแล้วครับ หวังว่าท่านจะได้ยินเสียง คำว่าไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อนี่ ดังกระหึ่มขึ้นทุกทีนะครับ ไม่ใช่เสียงประท้วงนะครับเป็นเสียง บอกกล่าวความรู้สึกพื้นฐานเฉยๆว่า ขอให้พูดอะไรด้วยเหตุผลที่ น่าเชื่อได้บ้าง ไม่ใช่พูดแล้ว พูดอะไรก็ได้โดยนึกว่า ยังไงยังไงเขาไม่มีข้อมูลชุดอื่นเขาต้องเชื่อข้อมูลชุดเดียว และถ้าข้อมูลชุดเดียวที่ออกมาจากปปช.ขณะนี้นี่ คือสิ่ง ที่ประชาชนคิดว่าไม่มีมากกว่านี้แล้ว อันตรายครับ แปลว่าเราไม่สามารถจะเชื่อไว้วางใจกลไกหลัก ของรัฐบาล ที่มีภารกิจปราบปราม คอร์รัปชัน อย่างที่ควรจะเป็นครับ ฉะนั้น สรุปว่า อย่าประเมินประชาชน อย่าประเมินสติปัญญาประชาชน อย่าประเมิน ความ อึดอัด หงุดหงิดของประชาชนต่ำเกินไป เพราะเรื่องนี้ ชัดเจน ตรวจสอบได้ อธิบายได้ ทุกคำถามที่ตั้ง ต้องหาคำตอบครับ ก่อนที่จะสายเกินไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ